เมื่อมาถึงสำนักศึกษาสร้างอินแล้วสีเฟิงเหนียนก็พบว่าสีเวยซ่งนั้นนั่งรออยู่เขาก็เลยเข้าไปทักทายพี่สาวส่วนสีเวยซ่งก็ได้ชักกระบี่ออกมาแล้วก็บอกไปว่าต้องการมอบให้กับหลี่ฉุนกังหลี่ฉุนกังก็เลยโชว์ skill ด้วยการใช้วิธีกระบี่ให้กับสีเวยซ่งดูและทั้งหมดนี้ก็คือการลองเชิงของสีเวยซ่งสีเวยซ่งได้ชวนสีเฟิงเหนียนไปคุยธุระที่ห้องของนางและก่อนที่สีเฟิงเหนียนจะไปหลี่ฉุนกังก็ได้ขอยันเทพไว้เพื่อใช้ติดตามดูสีเฟิงเหนียนในระหว่างที่เดินอยู่นั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามสีเวยซ่งไปว่าเพราะอะไรวันนี้ถึงไม่ค่อยมีนักศึกษาสีเวยซ่งก็ได้บอกไปว่าวันนี้นั้นมีการสอบในรุ่นของนางนั้นมีการสอบเรื่องการดูฮวงจุ้ยและจับชีพจรด้วยความสงสัยสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามไปว่าแล้วทำไมสีเวยซ่งถึงไม่ยอมไปสอบสีเวยซ่งก็ได้บอกไปว่านางสามารถประลองวิชาฮวงจุ้ยจนเอาชนะอาจารย์ตัวเองได้สามครั้งแล้วตอนนี้เสนาบดีหวังก็ยอมคารวะและยอมรับตัวนางเป็นอาจารย์แล้วสีเฟิงเหนียนก็เลยถามไปว่าแล้วสำนักศึกษาไม่ว่าอะไรสีเวยซ่งก็เลยบอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นวิถีหมากกวีนิพนธ์คัมภีร์จู้จิงภาพวาดหรือว่ายันเทวาอาจารย์ที่สอนวิชาเหล่านี้ก็ล้วนแต่พ่ายแพ้นางทั้งหมดและช่วงนี้ตัวนางก็เป็นคนสอนวิชาเหล่านี้ทั้งหมดเมื่อพูดถึงตอนนี้สีเฟิงเหนียนก็ถึงกับทึ่งแล้วก็บอกไปว่านอกจากสีเหวยซ่งแล้วที่นี่ก็คงไม่มีใครอีกแต่สีเวยซ่งก็บอกไปว่าแต่ว่านางก็ยังสู้สีเฟิงเหนียนไม่ได้ที่ออกเดินทางตั้งไกลเพื่อมาตายที่เมืองอูตี้ระหว่างที่ทั้งคู่ได้พูดคุยกันอยู่นั้นเจ้าข่ายก็เข้ามาแนะนำตัวว่าเขานั่นคือพี่เขยของสีเฟิงเหนียนสีเวยซ่งก็รีบปฏิเสธอย่างไวว่าตอนนี้ไม่ใช่เจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าถึงตอนนี้ยังไม่ใช่เดี๋ยวอีกหน่อยก็ใช่เองสีเวยซ่งไม่รอช้านางได้หันกระบี่แล้วก็พุ่งไปหาเจ้าข่ายทันทีหลังจากที่กวนประสาทเสร็จแล้วเจ้าข่ายก็ได้ไปพบกับหยวนทิงซานและก็บอกให้หยวนทิงซานตามดูสีเฟิงเหนียนเอาไว้ด้วยความสงสัยหยวนทิงซานก็เลยถามไปว่าตอนนี้หลี่ฉุนกังไม่ได้อยู่ข้างกายสีเฟิงเหนียนแล้วทำไมเจ้าข่ายถึงไม่ยอมลงมือเจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าลงมือที่นี่ไม่ได้เราไม่อย่างนั้นชื่อเสียงก็พังหมดตัดมาที่หลี่ฉุนกังซูซิลได้มาบอกหลี่ฉุนกังเรื่องที่เจ้าข่ายต้องการนัดพบเมื่อเจ้าข่ายได้พบหลี่ฉุนกังแล้วก็ได้บอกไปว่าที่หลี่ฉุนกังนั้นยอมเก็บตัวยี่สิบปีก็เพราะว่าในตอนนั้นได้พลั้งมือฆ่าอาภรณ์เขียวเฟิงตูและเรื่องนี้ก็ติดอยู่ในใจมาตลอดหลี่ฉุนกังก็เลยถามไปว่าแล้วใครเป็นคนบอกเรื่องนี้เจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าไม่ว่าสีเซียวได้เสนออะไรให้กับหลี่ฉุนกังตัวเขาเองก็สามารถทำได้เช่นกันขอแค่หลี่ฉุนกังให้ตัวเขาได้สังหารสีเฟิงเหนียนก็พอส่วนเฟิงตูแม้ว่านางจะตายไปแล้วแต่ว่าสำนักของนางก็ยังอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นสำนักเล็กๆแต่หลายปีมานี้ก็ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นักและนี่ก็เป็นมรดกที่เฟิงตูได้เหลือเอาไว้และตัวเขาก็รู้ดีว่าที่นี่นั้นอยู่ที่ไหนเมื่อพูดจบเจ้าข่ายก็เอาจดหมายออกมาหลี่ฉุนกังก็เลยถามไปว่าแล้วเจ้าข่ายจะลงมือที่ไหนเจ้าข่ายก็เลยบอกไปว่าที่เมืองอูตีถึงแม้ว่าหลี่ฉุนกังจะรับปากหรือไม่เขาก็ยินดีที่จะมอบจดหมายนี้ให้กับหลี่ฉุนกังตัดมาที่สีเฟิงเหนียนสีเวยซ่งได้บอกให้สีเฟิงเหนียนนั้นกลับไปเลียงไป ส่วนนางจะไปเมืองอูตี้แล้วก็เอากระบี่มาให้เองสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่าไม่ได้เพราะขนาดตัวเขาเองก็ยังต้องให้หลี่ฉุนกังเป็นคนช่วยถ้าอย่างนั้นก็คงเอากระบี่มาไม่ได้สีเวยซ่งก็เลยถามไปว่าสีเฟิงเหนียนรู้หรือเปล่ามีสองเรื่องที่คนใต้ล่าน่าสนใจเรื่องแรกก็คือเรื่องที่หลี่ฉุนกังไปที่เมืองอูตี้เพื่อประลองแก้มือกับหวังเซียนจือแต่สีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าหลี่ฉุนกังไม่ได้สนใจเรื่องนี้สีเวยซ่งก็เลยถามไปว่าแล้วการประลองมีโอกาสเกิดขึ้นไหมสีเฟิงเหนียนก็เลยคิดว่ายังไงก็มีโอกาสเกิดขึ้นสีเวยซ่งก็เลยบอกไปว่าตอนนี้เติงไทเออก็ไปที่เมืองอูตี้แล้วแล้วถ้าการประลองเกิดขึ้นเมื่อไหร่ประตูสวรรค์ก็มีโอกาสเปิดขึ้นแล้วก็ไม่มีใครรับประกันได้ว่าสีเฟิงเหนียนน่าจะปลอดภัยเพราะว่าหลี่ฉุนกังก็ติดพันการประลองอยู่สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเขาไม่อยากเป็นเป่ยเหลียงอ๋องเหมือนกับสีเซียวแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามไปว่าแล้วเรื่องที่สองมันคือเรื่องอะไรสีเวยซ่งก็เลยบอกว่าเรื่องของเจียงหนีกับชาวชางชิงที่ไปดินแดนสู่แล้วเรื่องนี้ใต้ล่าก็รู้เรื่องหมดแล้วสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของเขาเองและที่ทำไปก็เพื่อต้องการก่อเรื่องให้เกิดความวุ่นวายตัดมาที่วังหลวงเสนาบดีจางจี้ลู่ได้ขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้แต่ว่าฮ่องเต้ก็ไม่สะดวกพบก็เลยส่งหยางไทชุยมาแทนจางจี้ลู่ต้องการให้แม่ทัพกู้เจียนถังนำทัพเพื่อไปปราบดินแดนซีสู่แต่หยางไทชุยก็บอกไปว่าตอนนี้กู้เจียนถังได้ลาป่วยแล้วแล้วฮ่องเต้ก็ส่งอนุมัติจางจี้ลู่ก็เลยเสนอทางเลือกที่สองก็คือเฉินจือเป้าแล้วเขาก็ได้ส่งจดหมายไปถึงเฉินจือเป้าแล้วเพื่อให้เฉินจือเป้าเสนอตัวนำทัพถ้าทำสำเร็จเสนาบดีจางจี้ลู่ก็ยินดีสนับสนุนเฉินจือเป้าให้เป็นอ๋องต่างแซ่โดยไม่ต้องอยู่ใต้อำนาจเป่ยเหลียงแต่ก็ดูเหมือนว่าเฉินจือเป้าก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นักแล้วสาเหตุที่จางจีลู่เลือกเฉินจือเป้านั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการให้เป่ยเหลียงเกิดความแตกแยกแล้วก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างไทชุยได้บอกไปว่าแผนการนี้นั้นดีเยี่ยมส่วนฮ่องเต้ก็เห็นด้วยแต่ว่าตอนนี้สีเซียวยังอยู่เฉินจือเป้ายังไงก็คงไม่กล้ารับงานเพราะว่าเกรงใจสีเซียวส่วนฮ่องเต้ก็ต้องการให้สีเซียวนั้นตายซะก่อนแล้วจากนั้นค่อยให้สีเฟิงเหนียนกับเฉินจือเป้านั้นสู้กันเมื่อพูดคุยถึงตอนนี้แล้วจางจีลู่ก็ถึงกับปวดหัวเพราะไม่รู้ว่าจะให้ใครนั้นเป็นคนนำทัพดีอย่างไทชุยก็เลยเสนอทางเลือกไปว่าให้ส่งคนไปสังหารองค์หญิงซีชูแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วถ้าซีซูขาดผู้นำยังไงก็คงรวมตัวกันไม่ได้แล้วก็เหมือนเม็ดทรายที่กระจัดกระจายแต่จางจีลู่ก็บอกไปว่าปัญหาอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนรับงานเพราะซีชูมีเฉาฉางชิงอยู่ด้วยความสงสัยจางจีลู่ก็ได้ถามไปว่าใครเป็นคนที่เสนอแผนการนี้อย่างไทชุยก็เลยบอกไปว่าตัวเขาไม่ได้เป็นคนที่เสนอแผนการตัดมาที่สีเฟิงเหนียนที่ในตอนนี้เตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วสีเวยซ่งก็เลยมาส่งที่ท่าเรือแต่แล้วไอเด็กแสบก็วิ่งเข้ามาเพื่อแนะนำตัวสีเวยซ่งก็เลยถามไปว่าเด็กคนนี้นั่นคือใครสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเก็บได้ข้างทางแล้วก็บอกว่าเป็นลูกสีเซียวในขณะที่เด็กแสบดีใจ แล้วจะเข้าไปกอดสีเหวยซ่งเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะว่าสีเหวยซ่งได้ถีบไอเด็กแสบจะล่วงน้ำไปแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้มอบลูกเสือคูหุยให้กับสีเหวยซ่งแล้วก่อนที่สีเฟิงเหนียนจะขึ้นเรือเขาก็ต้องการกอดลาสีเหวยซ่งแต่ว่าสีเหวยซ่งก็ไม่สนใจนางได้หมุนตัวแล้วก็เดินกลับห้องพักไปส่วนสีเฟิงเหนียนก็ถึงกับหน้าหงอยเพราะว่าแม้แต่กอดลาก็ยังทำไม่ได้